قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับวันนี้เรากลับมาให้ความหมายนะครับหนังสืออิทฮาฟุลกิรอมนะครับซึ่งเป็นหนังสือที่ท่านอิหม่ามฮาฟิซอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้รวบรวมหะดีษนะครับไว้มากต่อมากนะครับและในตอนท้ายหนังสือของท่านคือบุรุกุลมารอมเนี่ยนะครับมีหะดีษที่เกี่ยวข้องกับจรรยามารยาทนะครับซึ่งมีบรรดา นักวิชาการบรรดามายามาชายิคหลายๆท่านเนี่ยให้ความหมายนะครับแต่ในหนังสือเล่มนี้เป็นการให้ความหมายหะดีษเหล่านั้นนะครับโดยท่านเชคซอและห์อัลฟาวซานฮะฟิซะฮุลลอฮุตะอาลานะครับซึ่งเราได้เดินทางมาถึงในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับจรรยามารยาทของการให้สลามนะครับดังบทเรียนวันนี้ที่เราจะอ่านกันในวันนี้นะครับบทเรียนวันนี้ก็คือมินอาดาบิสสลามมีหัวข้อว่าส่วนหนึ่งจากมารยาทของการให้สลามนะครับมีหะดีษด้วยกันอยู่สองบทนะครับ หะดีษบทที่หนึ่งรายงานโดยท่านนบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลิยุซัลลิมิสซอกีรุอะลัลกะบีรท่านรอซูลบอกว่าเด็กนั้นจะต้องให้สลามกับผู้ใหญ่วันมารุอะลัลกออิดีและคนที่เดินผ่านนั้นเขาจะต้องให้สลามกับคนที่นั่งอยู่นะครับวัลกอลีลุอะลัลกะซีรแต่ถ้าหากว่ามีจำนวนคนเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มท่านรอซูลบอกว่าคนกลุ่มคนที่มีจำนวนน้อยจะต้องเป็นคนให้สลามกับกลุ่มคนที่มีจำนวนมากนะครับและในอีกรายงานหนึ่งนะครับที่ท่านอิหม่ามมุสลิมรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาบันทึกไว้ในหนังสือซอฮีฮ์ของท่าน หะดีษบทแรกเมื่อกี้นะบันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและมุสลิมแต่ในอีกรายงานหนึ่งที่ท่านอิหม่ามมุสลิมบันทึกเอาไว้ ว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าวะรอกิบุอะลัลมาชีและคนที่ขี่ยานพาหนะจะขี่มอเตอร์ไซค์จะขี่จักรยานนะครับจะขับรถยนต์ก็ดีนะครับจะต้องเป็นคนให้สลามก่อนให้สลามใครพี่น้องคนที่เดินอยู่ข้างถนนหรือเดินอยู่ข้างทางนะครับฉะนั้นหะดีษบทนี้ทั้งสองบทนี้เชคซอเลห์ฟาวซานท่านให้ความหมายว่าไงพี่น้องท่านบอกบอกว่ามัรรบินาฟีอวัลหะดีษมินอันอันนะมินฮักกินมุสลิมอะลัลมุสลิม นะครับเราได้เรียนกันไปในบทเรียนในหะดีษบทแรกนะครับที่เราได้ผ่านกันมาในตอนข้างต้นแล้วว่าหนึ่งจากสิทธิของมุสลิมที่เขาจะต้องปฏิบัติต่อมุสลิมด้วยกันนั้นอิดาละกิยะฮูอัยยุซัลลิมะอะลัยฮินั่นก็คือเวลาที่เขาพบเจอกันนั้นเขาจะต้องให้สลามกันนะครับเราเรียนรู้ไปแล้วว่าอันนะอิฟชาอัสสลามิบัยนัลมุสลิมีนมินอาดาบิลอิสลามและเชคก็บอกว่านั่นก็เพราะว่าการ ให้สลามกันมากๆอิฟชาอุสสลามแปลว่าให้สลามกันอย่างมากเจอหน้าให้สลามกันเดินผ่านกันให้สลามกันนะครับเวลาที่มีสิ่งใดมาขวางกันแล้วเจอกันก็ให้สลามกันนะครับการให้สลามกันในระหว่างบรรดามุสลิมนั้นเป็นมารยาทของอิสลามมิสลุอิตอามิตตะอามวะตีบิอันคาลามนะครับเหมือนกับอะไรพี่น้องเหมือนกับการให้อาหารการเลี้ยงอาหารและการพูดด้วยกับถ้อยคำที่ดีนะครับคำพูดด้วยกับการพูดด้วยกับถ้อยคำที่ดีนั้นก็เป็นมารยาทหนึ่งของอิสลามวัสศอลาติบิลไลลิวันนาซุนิยามนะครับและยังหมายรวมไปถึงอะไรการละหมาดในยามค่ำคืนในขณะที่ผู้คนนั้นนอนหลับไหลกันนั้นก็เป็นจรรยามารยาทนะครับเป็นบทบัญญัติของอิสลามกุลลุฮะมินอัสบาบิดุคูลินญันนะที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นสาเหตุที่จะทำให้เรานั้นได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเชคก็อธิบายบอกว่าอิฟชาอุสสลามยะอานีนะครับคำว่าอิฟชาอุสสลามมีความหมายว่าอะไรพี่น้องหมายถึงนัชรุสสลามิบัยนัลมุสลิมีนหมายถึงการให้สลามในระหว่างบรรดามุสลิมนะครับนัชรอแปลว่าอะไรแปลว่าการทำให้แพร่หลาย การทำให้แพร่หลายแปลว่าเจอหน้ากันก็ให้สลามพบหน้ากันตรงไหนก็ให้สลามนะครับในระหว่างบรรดามุสลิมด้วยกันลิอันนะฮูยูริซุลมะฮับบะวะยะซีลุลวะฮชะเพราะเชคบอกว่าการให้สลามกันนั้น จะทำให้เกิดความรักใคร่ เวลาที่เราให้สลามพี่น้องของเราเนี่ยจะทำให้เรานั้นระหว่างเรากับพี่น้องของเรานั้นมีความรักใคร่กลมเกลียวกันวะยะซีลุลวะฮชะจะทำให้ความ เปล่าเปลี่ยวอ้างว้างนะครับความความเหงา นะครับมันมันหมดไปจากใจของเราในระหว่างเราระหว่างพี่น้องมุสลิมด้วยกันเพราะอะไรพี่น้องเพราะเราเจอหน้ากันเราอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องของเราก็จะตอบรับสลามมันทำให้รู้สึกมีในระหว่างบรรดามุสลิมนั้นมีความกลมเกลียวมีความรักใคร่ปองดองกันฟะอิซามัรรบิกะอะฮัดุนวะลัมยุซัลลิมอะลัยกะลาชักกะอันนะกะตะญิดุฟีนัฟซิกะฮะรจันอะลัยฮิเชคบอกว่าอะไรบอกถ้าหากว่ามีใครก็ตามในเดินผ่านเรานะครับแล้วคนนั้นเนี่ยเขาไม่ให้สลามกับเรานะครับไม่ต้องสงสัยเลยพี่น้องว่าในใจของเราเนี่ยจะต้องรู้สึก ไม่สบายใจแน่ เราเดินผ่านพี่น้องเราใช่ไหมเขาเดินผ่านเราเขาไม่ให้สลามเรา เราต้องคิดอะไรพี่น้องเอคนนั้นเขาเขาคิดอะไรกับเราหรือเปล่าเขาเขาโกรธเคืองอะไรเราหรือเปล่าใช่ไหมเชคบอกลิอันนะฮูลัมยุซัลลิมนั่นก็เพราะว่าพี่น้องของเราคนนั้นน่ะเขาไม่ให้สลามเราฟะอิดะซัลลามะซาลามาฟีนัฟซิกแต่ถ้าหากว่าเขาเดินผ่านแล้วเขาให้สลามเราไอสิ่งที่มันมีในใจเนี่ยมันก็หมดไปใช่ไหมครับฮัตตาวะลากานะอาดูวันละกะวะบัยนะกะวะบัยนะฮูชะฮนาเชคบอกว่าถึงแม้กระทั่งว่าหากว่าคนนั้นเนี่ยเป็นศัตรูกับเรานะเป็นคนที่เรามีปัญหากับเราใช่ไหม เรากับเขาเนี่ยมีความโกรธเคืองมีความบาดหมางกันอิดาซัลลามะอาซาลัลลอฮุมาบัยนะกุมามินัชชะฮนาหากว่า เขาให้สลาม นะครับอัลลอฮฺตะอาลาจะขจัดความโกรธเคืองความบาดหมางเนี่ยที่มันมีอยู่ในระหว่างเราสองคนเนี่ยให้หมดไปนะครับฟะอิฟชาอุสสลามละฮาฟาอิดะตุนอาซีมะเชคจึงอธิบายบอกว่าดังนั้นการให้สลามกันให้มากๆเนี่ยในระหว่างมุสลิมเนี่ยเป็นมีประโยชน์ อย่างมากและเป็นประโยชน์ที่สำคัญอย่างมากนะครับและเชคอธิบายต่อพี่น้องว่าฟีฮาดัลหะดีษอาดาบุอัสสลามและในหะดีษบทนี้คือมารยาทหนึ่งของการให้สลามนั่นก็คือยุซัลลิมุสซอกีรอะลัลกะบีรนั่นก็คือประการที่หนึ่งคนที่เป็นเด็กหรืออายุน้อยนั้นจะต้องให้สลามกับผู้ใหญ่หรือคนที่อายุมากกว่านี่เป็นมารยาทของอิสลามลิอันนันกะบีรอละฮูฮักกุนนั่นก็เพราะว่าผู้อาวุโสหรือคนที่อายุมากกว่าเรานั้นเขามีสิทธิที่เขาควรจะได้รับจากคนที่อายุน้อยกว่านะครับฟายุซัลลิมอะลัยฮิศศอกีรดังนั้นคนที่มีอายุน้อยหรือเด็กเมื่อเห็นผู้ใหญ่จะต้องให้สลามกับผู้ใหญ่ซะก่อนนะครับวะอิดาลัมยุซัลลิมุศศอกีรุยุซัลลิมุลกะบีรแต่เชคบอกว่าแต่ถ้าหากว่า เราเดินผ่านเด็กเดินผ่านเราเนี่ยและเด็กไม่ให้สลามกับผู้ใหญ่ใช่ไหมเด็กไม่ให้สลามผู้ใหญ่เชคบอกว่าดังนั้นผู้ใหญ่ก็ให้สลามซะ ผู้ใหญ่ก็ต้องให้สลามเด็กวะกัดกานะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยุซัลลิมุอะลัศบิยานิอิซามะรบิฮิมนั่นก็เพราะว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเวลาที่ท่านรอซูลเดินผ่านไปยังกลุ่มของเด็กๆนะครับท่านรอซูลก็จะให้สลามกับบรรดาเด็กเหล่านั้นวะลากินอัลเอาลาอัยยุซัลลิมัสศอกีรอัยยุซัลลิมัสศอกีรุอะลัลกะบีรแต่ที่ดีที่สุดใช่บอกว่าแต่ที่สมควรนั้นก็คือคนที่อายุน้อยคนที่เป็นเด็กจะต้องให้สลามกับผู้ใหญ่หรือให้สลามกับคนที่อาวุโสก่อนนะครับ หะดีษที่ท่านรอซูลอธิบายที่ท่านรอซูลบอกต่อพี่น้องท่านรอซูลบอกว่ายุซัลลิมุลมารุอะลัลกาอิดหมายถึงอะไรเช่นบอกว่ายุซัลลิมุลมาชีอะลัลกาอิดหมายถึงคนที่เดินเนี่ย เขาจะต้องให้สลามกับคนที่นั่งเช่นมีคนที่เขากำลังนั่งพูดคุยกันอยู่บนโต๊ะม้าหินอ่อนใช่ไหมครับเราเดินผ่านเนี่ยคนให้สลามคือใครพี่น้องคือคนที่เดินผ่านแล้วก็อัสสลามุอะลัยกุมหรืออัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์คือเราจะต้องเป็นคนเริ่มให้สลามก่อนคือคนที่เดินนะครับวะยุซัลลิมุลกอลีลุอะลัลกะซีรหมายถึงอะไรพี่น้องเชคบอกว่าอัลกอลีลุมินันนาสอะลัลกะซีริมินันนาสหมายถึงคนที่มีจำนวนน้อย เช่นเราเดินกันไปสามคนปรากฏว่ามีคนที่เดินมีคนที่เดินมากลุ่มข้างๆห้าคนเขามากกว่าเราเราน้อยกว่าเขานั่นก็คือคนเราเนี่ยจะต้องเป็นคนให้สลามเขาเสียก่อนอิดาตะลากัตญะมาอะตุนฟะอินนัลญะมาอะตัลกะลีละตะตุซัลลิมุอะลัลญะมาอะติลกะซีเราะห์นั่นก็คือหากว่ากลุ่มคนที่มีจำนวนมากกว่าจำนวนน้อยไปเจอกับกลุ่มคนที่มีจำนวนมากกลุ่มคนที่มีจำนวนน้อยกว่าก็จะต้องให้สลามกับกลุ่มคนที่มีจำนวนมากกว่าฉะนั้นนะครับนี่เป็นมารยาทของอิสลามวะยุซัลลิมุรรอคิบุอะลัลมาชีเชคบอกว่าฮาดิฮิมินอาดาบิสสลามนั่นก็คือคนที่ขี่ยานพาหนะคนที่ขี่จักรยานขี่มอเตอร์ไซค์ขับรถยนต์เนี่ยเขาจะต้องให้สลามกับคนที่เดินอยู่ข้างๆถนนหรือเดินอยู่ข้างนอกนะครับฉะนั้นบนถนนหนทางฉะนั้นนี่เป็นจรรยามารยาทของอิสลามนั่นเองนะครับมีหะดีษอีกบทหนึ่งพี่น้องนะครับเป็นอีกหัวข้อหนึ่งนะครับมีหัวข้อว่ามาจาอะฟีซะลามินญะมาอะติวะรัดดิฮิมนั่นก็คือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับหะดีษที่เกี่ยวกับการให้สลามของกลุ่มคน นะครับเมื่อคนสองกลุ่มเจอกันเนี่ยเขาจะให้สลามกันยังไงนะครับและเขาจะตอบรับสลามกันแบบไหนนะครับเป็นการอธิบายหะดีษก่อนหน้านี้ด้วยนะครับมีรายงานจากท่านอาลีอิบนุอบีตอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ายุจซิอูอานิลญะมาอะติอิซามัรรูอัยยุซัลลิมะอะฮะดุฮุมวะยุจซิอูอานิลญะมาอะติอัยยะรุดดะอะฮะดุฮุมนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า เป็นการเพียงพอแล้วเมื่อกลุ่มคนนะครับกลุ่มคนเขาเดินมาเจอกันกลุ่มคนสองกลุ่มเขาเดินมาเจอกันเป็นการเพียงพอแล้วที่คนหนึ่งในหมู่พวกเขาจะให้รับสลามแปลว่าเดี๋ยวก่อน แปลว่าคนสองกลุ่มเดินผ่านเดินสวนทางกัน ท่านรอซูลบอกว่าเป็นการพอแล้วเพียงแค่ว่าคนคนหนึ่งจะให้สลามอีกกลุ่มหนึ่ง โดยที่ว่าไม่ใช่ว่าทั้งกลุ่มนั้นให้สลามนะครับหากว่ามีคนหนึ่งในกลุ่มให้สลามเช่นเดินมาคนกลุ่มนี้เดินมาสามคนใช่ไหมกลุ่มนี้เดินมาสิบคนใช่ไหมท่านรอซูลสอนว่าอะไรพี่น้องสอนว่าคนจำนวนน้อยให้สลามคนจำนวนมากฉะนั้นเราเดินมากันสามคนเนี่ยท่านรอซูลบอกว่าหนึ่งในสามคนเนี่ยกล่าวสลามอัสสลามุอะลัยกุมให้สลามกับกลุ่มคนที่มีจำนวนมากกว่าคนเดียวให้สลามก็เป็นการเพียงพอแล้ววะยุจซิอูอานินญะมาอะติอัยยุรัดดะอะฮะดุฮุมแล้วก็เป็นการเพียงพอเช่นเดียวกันสำหรับการที่คนอีกกลุ่มหนึ่งเขาจะตอบรับสลามเพียงคนเดียวใช่ไหมพี่น้องกลุ่มนี้สามคนใช่ไหมอีกกลุ่มหนึ่งสิบคนกลุ่มที่น้อยเนี่ยให้สลามกับกลุ่มที่มากและคนหนึ่งในสามคนให้สลามอัสสลามุอะลัยกุมเพียงคนเดียวนะอีกกลุ่มที่มีสิบคนก็ตอบรับสลามมาเพียงคนเดียวว่าอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นั่นก็เป็นการเพียงพอแล้วนะครับหะดีษบทนี้บันทึกโดยท่านอิหม่ามอะห์มัดและท่านอิหม่ามบัยฮะกีรอฮิมะฮุมัลลอฮ์นะครับ เชคอธิบายว่าอะไรพี่น้องเชคซอเลห์ฟาวซานบอกว่า มะนะลหะดีษอันนะฮูอิซาซัลละมะวะฮิดุนมินัลญะมาอะติกะฟาเชคบอกว่าความหมายของหะดีษนั่นก็คือหากว่ามีคนหนึ่งในกลุ่มนั้นให้สลามเพียงคนเดียวนั่นก็เป็นการเพียงพอแล้วอัลบะดาอะตุบิสสลามิสุนนะตุนกิฟายะห์นั่นก็เพราะว่าการเริ่มต้นให้สลามการเริ่มต้นให้สลามนั้นเป็นซุนนะห์กิฟายะห์แปลว่าหากว่ามีหนึ่งคนกระทำเป็นซุนนะห์นะเป็นซุนนะห์หากว่ามีคนคนหนึ่งกระทำคนอื่นๆก็ถือว่าเป็นการเพียงพอแล้วไม่ต้องกระทำแล้วนะครับก็ได้เป็นการเพียงพอแล้วถือว่าเขาได้ทำซุนนะห์แล้วนะครับที่ท่านรอซูลสอนให้เรานั้นให้สลามกันนะครับถือว่าเป็นการพอเพียงแล้วอิดาซัลละมะบะอดุฮุมนั่นก็คือเวลาที่ หนึ่งบางคนในกลุ่มนั้นหรือคนคนหนึ่งให้สลามวะลาวาฮิดันมินฮุมยักฟีหรืออาจจะเป็นเพียงแค่ว่าคนเดียวจากกลุ่มนั้นให้สลามเนี่ยเชคบอกว่าก็เป็นการเพียงพอแล้วนี่คือความหมายของคำว่าซุนนะห์กิฟายะห์นะครับวะกะซาลิกะอัรรัดดุอิดารัดดะวาฮิดุนมินันญะมาอะห์เช่นเดียวกันการตอบรับสลามนั้นนะครับเมื่อมีคนหนึ่งเพียงคนเดียวจากกลุ่มนั้นเขาตอบรับสลามเชคบอกว่าฟะฮาดาฟัรดุกิฟายะห์ทำไมแตกต่างกันพี่น้องเพราะการให้สลามนั้นเป็นซุนนะห์ใช่ไหมครับแต่การตอบรับสลามเป็นฟัรดูแปลว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นจำเป็นจะต้องตอบรับเมื่อ ศาสนา ส่งเสริมให้เราให้สลามถึงแม้ว่าในกลุ่มนั้นจะมีการให้สลามเพียงคนเดียวเท่านั้น อีกกลุ่มที่มีจำนวนมากกว่าเขาก็จะต้องตอบรับสลามเป็นวาญิบเป็นฟัรดูจะต้องตอบรับแต่ถ้าหากว่ามีคนเดียวตอบรับนั่นก็เป็นการเพียงพอแล้วแต่ถ้าหากว่าทั้งกลุ่มไม่มีใครตอบรับเลยเนี่ยนะครับถือว่าทั้งกลุ่มนั้นมีบาปทั้งหมดแต่ถ้าหากว่ามีคนหนึ่งตอบรับสลามนะครับจากกลุ่มนั้นนั่นเป็นการเพียงพอแล้วนะครับคนอื่นๆก็ไม่มีบาปแต่อย่างใดและเชคก็บอกอิดาซัลละมะวาฮิดุนมินัลกะซีรีนกะฟาอานินบากีนฉะนั้นเมื่อมีคนหนึ่งในกลุ่มให้สลามกับอีกกลุ่มหนึ่ง ที่มีจำนวนมากกว่านั่นก็เป็นการเพียงพอสำหรับคนที่เหลือในกลุ่มนั้นฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับนี่ก็เป็นมารยาทหนึ่งของอิสลามนั่นก็คือเรื่องของการให้สลามกันฉะนั้นวันนี้ผมก็ขอฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับวะซัลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน